เรามีแจกให้ทุกคู่นะครับ
ครับแผลแตกก็ ค่ารักษาพยาบาลครับเข็มละสามร้อยครับอ้าวละครับยกแรกใส่กันเลยครับตามสโลแกนของเราครับ The Fight Rising Star เน้นชกไม่เน้นเต้นน้องใหม่
ครับผม โบอิงแหมว่าวไปนิดนึงโบอิงต่อยขวา อิงเตะครับ ขวัญจีรา โบอิงโอ้โหแลกกันครับ
อ่าอย่างนี้มาถูกทางอย่างนี้มาถูกทางครับ
เตะซ้าย
อย่างนี้นี่คุณยิมชอบ แม่ประเภทซาดิสนี่เราชอบครับซักเซนสปอร์ตชอบครับลุยกันไปเลยใส่ได้ใส่เข้าไป อ้าวโบอิงโบอิงขวัญจิรา มาสิมา มันต้องอย่างนี้เชียร์ครับกองเชียร์ รักใครชอบใครต้องเชียร์ อ้าวลุยเข้าไปครับ นี่แหละครับยี่ห้อของ The Fight Rising Star ครับ เน้นชกไม่เน้นเต้นลุยเข้าไปกับโบอิงขวางหน้าขวางหน้า แม่ มาสู้กันสามยกกันน้องใหม่
โอ้โห ตอนนี้ยกแรกยังดูสูสีนะครับ โอ้ทางโบอิงโบอิงเตะซ้าย โบอิง
นี่ครับทุกยกมีความหมายครับโบอิงอัดเข้าไปขวัญจิรา ถอยพลางสู้พลางอ้าว แม่มาไกลมันต้องมีดีมาโชว์ บ้านใกล้เรือนเคียงครับแดงนี่จากนครศรีธรรมราชน้ำเงินจากเคียนซาสุราษฎร์ธานี
ใส่กันไม่ยั้ง
ขยับเข้าไปแข้งขวาโบอิงซ้ายของขวัญจิรา เอา เอาอีกแข้งซ้ายซ้ายคืน
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดใส่ให้หมดทั้งคู่นะครับ กรรมการสั่งแยกก่อนครับ ปล่อยมือ
อาจารย์พิษณุอากาศพาเอาทีมงาน บอกไม่ต้องหนีมากขวัญจิรา ซ้ายของโบอิง ขวาซ้าย แม่ คืนด้วยซ้ายหลุด นี่แหละครับ เฟ้นหาช้างเผือก ต้องช่วยกันส่งเสริมครับมวยหญิง เอาขยับต่อต่อยหมัด ขวัญจิรา สู้พลางถอยพลางโบอิง แข้งขวา
โอ้ย
อ่า ถีบ ถีบยอดหน้า เอาขยับโบอิงหมัดขวัญจิรา แข้งขวาคืนแข้งขวาคืนอ้าว พอได้พอได้สองเม็ด ขวางหน้าโบอิงขวางหน้าแม่ขวางแล้วไม่แทงไม่มีคะแนน
แม่ ตัวดุเดือดกันนะครับอันนี้ต่อยให้เต็มที่ออกกันไม่มีหยุดไม่มียั้งนะครับโบอิงถีบซ้าย ขวัญจิราเตะซ้ายโบอิงเตะซ้าย ไขว้ขวา โอ้โห ล็อกไว้ได้
มา เสียหลักขวัญจิรา อย่าลืมนะครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับอ่ะพักกันสักครู่ในวันนี้ครับ
เอาหมดยกครับ การแข่งขันใน
ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับพ่อบ้านครับของพี่น้อง จังหวัดสงขลาครับท่านมาเป็นประธานเปิดอ้าวลุยกันต่อครับยกที่สองมันต้องอย่างนี้ครับ โอ้โห เล่นเอาผู้บรรยายนี่บรรยายไม่ทัน
ไม่ทันเลยครับมองไม่ออก อ้าวกรรมการจะแยกครับถึงมากลางเวทีโบอิงโบอิงยันขวาไปก่อน เตะขวา ขวัญจิรายังไงขวัญจิราเตะ
ทีมงานมุมน้ำเงินก็ฝันเยรา น้องเอกจากเคียนซาบอกเดินสิเดินสิอ้าวทีมงานพี่ด้วงเซียนด้วง ร่อนพี่บูลก็บอกไม่ต้องถอยโอ้โหแข้งขวา น้องใหม่เอ้ย
โอ้โห
เต็มชายโครง เอาทีมงานบอกไม่ต้องหนีแล้วขวัญจีรา วัดกันไปเลยสามยกวัดกันไปเลยแข้งซ้าย ต่อยหมัดเอาโต้คืนพอได้พอได้แก้กระโดดถีบอ้าวเปิดหัว แต่ทีมงานบอกเอาอีกขวัญจีราเอาอีกแข้งซ้ายแข้งขวาโอ้ยโบอิง
โอ้ โบอิง
มี ครับต้องบอกว่าชื่อดีนะน้องน้องใหม่ โบอิงโบอิง
โบอิงโบ
เออ
อิงโอ้ขวัญจิราเตะ
เออ เอาแข้งขวาของโบอิงขวัญจิราแหม
โอ้ หนีบไม่ได้
นี่แหละครับทำหน้าที่ได้ดีคู่แรก ยังมีมวยให้ชมกันอีกหลายคู่ท่านผู้ชมไม่ต้องหนีไปไหนครับ หมัดขวัญจิราเอามามาขอเดินบ้างขอเดินบ้างขวัญจิราขอเดินบ้าง
เสียหลักนิดหน่อยนะครับลื่น
ซ้ายของโบอิง แทง ไม่ ไม่ต้องไม่หยุดต้องไม่หยุดครับเดอะไฟนี่ต้องไม่หยุดทำได้ต้องทำเอา
โอ้แลกกันเลยนะครับตรงนี้เอาขวัญจิรา
มา เอามา มามากองเชียร์เชียร์เอา
อ้าว
แม่มันใกล้เคียงกันมากน้องใหม่
ไอ้ ขวัญอ๋อ คู่แรกก็เหมือนจะดุจะเดือดกันแล้วนะครับ ปล่อยไม่มีหยุดไม่มียั้ง อ๋อแลกกัน
แม่ต้องขอบคุณ จ่าหมายมวยใต้ครับน้ำหมายครูหมายของพวกเราครับประกบมวยหญิงมาให้กับทีมงาน นี่ครับวันนี้เดินทางมาด้วยต่อยหมัดแข้งซ้ายแข้งขวาของโบอิงแม่ขวัญจิรา
วืบไปหน่อย
ชักจะหันเลียนขวางเอาต่อยหมัดเอา
โบอิงเตะซ้ายขวัญจิราเตะซ้ายตอบ โอ้โห มีอะไรรีบงัดออกมาเลยนะฮะ
อ่างัดออกมางัดออกมาซ้ายโบอิงทำได้ต้องทำครับ แม่บนเวทีไม่มีพี่มีน้องเอาต่อยหมัด ไม่อย่าลืมนะครับอ่าหมดยกครับแม่คุณพระ
มา อะไรนะครับใส่กันไม่ยั้งงัดออกมาให้หมดเพื่อเงินรางวัล
อ่า
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
อ่า สองหมื่นสองหมื่น
อ่ารางวัลดูเดือดนี่สองหมื่นนะฮะสองหมื่น
รางวัลดุเดือดนี่สองหมื่นบาทครับจากเท่าแก่น้อย น็อกนี่รับหนึ่งหมื่นน็อกได้ต้องน็อกนะครับน็อกได้ต้องน็อก นะ แม่ทับหนึ่งหมื่นนะครับชนะน็อกนี่รับหนึ่งหมื่นเพราะฉะนั้นน็อกได้ต้องน็อกครับไม่ต้องไปยั้งทำได้ต้องทำ
โอ้โห แลกกันคนละหมัดคนละเตะเลยนะครับ
เอาเอาเอาขวัญจิระเอาแม่
หลุดเชือกไปนิดนึง
แม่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 
ยกสุดท้ายแล้วครับใส่กันโอ้ยขวัญจิลา
แม่
โบอิงยับซ้าย
ทีมงานน้องเอก จากเคียนซาบอกเอาอีกเดินเข้าไปขวัญจิราแม่แล้วเดินนี่ทำได้ดีอาวุธ แม่ไม่ได้เป็นรองเลยครับอาวุธทำได้ดีขวัญจิรา ไม่ เอาทีมงานจากเคียนซาบอกเดินต่อยหมัดเอาขวางหน้าขึ้นขวางหน้าขึ้น วงในนี่ไม่ถนัดอาจารย์พิษณุแยกออกมาสู้กันกลางเวที
โอ้อิงถีบขวา ขวัญจิลาแต่โอ้โห
โอ้ แม่
พลาดไม่เป็นไรครับมีผิดพลาดกันนิดหน่อย
เออนิดเดียวครับแม่จุกนิดเดียว
ไม่ได้ตั้งใจนะฮะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจ อ่าไม่ได้ตั้งใจครับอืม ขอโทษขอโพยครับโบอิงอ่ะ
โอ้โห
ถีบหงายท้องลงไปเลยแม่ กำลังกำลังจะมาจะมาเอา
ขวัญจิลาเตะซ้าย
โบอิงถีบ
เอาถีบ โบอิงไงโอ้โห โบอิงเตะขวา อ่าครับ ทิ้งถีบขวาโอ้โหถีบไม่ได้ขวัญจิลาเตะ
โอ้ แข้งขวาพอได้ครับ แม่ก็ออกอาวุธได้ดีขวัญกีฬาแม่แต่ว่าทีมงานสั่งให้เดินนี่ไม่ยอมเดินเอาขวางหน้าอีกโบอิง
โอ้
แม่ปีกลองนี่ต้องบอกว่า ไพเราะจริงๆครับในทีมงานของ
กำลังเร่งจังหวะเล้าใจนะครับปีพาด
อาจารย์ทวนเอา ศิลปินแห่งชาตินะครับแม่ปีกลองเรา จากราชภัฏสงขลานะครับ นี่ครับไพเราะครับไพเราะจริง ปีกลองเชิด
โอ้อิงเตะ โบอิงถีบไปนะครับ ขวัญจิรายังไง
เอาพยายามต่อยหมัด
ครับ
ไม่ ก็พยายามสู้เต็มที่ครับเอาขออีกขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่งเอาขวัญจิราเป้งอ้าว
โอ้ย
แต่ก็ทำได้ดีเหมือนกันครับขวัญจิรา
อ่า
อ่าละครับหมดยกที่สามยกสุดท้าย
ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยครับ และคู่แรกของเราในครั้งนี้ครับ The winner by unanimous decision, Red Corner. Congratulations ยินดีด้วยนะครับ โบอิงโรงเรียนกีฬานครศรีครับ เป็นฝ่ายชนะขวัญจิราสอยุพาวดีไปแบบเอกฉันท์ทั้ง สาม เสียงนั่นเองนะครับ